ตั้งแต่วันมาปักหลักทุกคนคือปักเอาไว้เป็นแนวเขตเฉยๆ แล้วที่นี่เราก็จะมาปรับ มาปรับให้มันดู smooth คือสวยงามอ่ะเนาะ balance พอบ้านพอบ้าน ตัวรักก็พอบ้านแหละ มาถ่ายสายเพราะว่า มัวแต่ไปหลดฝรั่งอยู่ อันนี้เขาก็จะให้ดูเลย ดูแบบเราไม่ได้เขียนไว้ด้วยนะว่าทางไหนทิศเหนือทิศใต้นะแต่รู้ว่ายาวระดับนี้นะพ่อ
นี่นะ อ่าเข้าใจ
เออ
อันเนี้ยมุมแหลมเข้าใจมุมแหลมตรงเนี้ย
อ่า
มุมแหลม
อันนี้ใช่ไหม
ใช่มุมแหลมมันก็จะมันก็จะตรงเนี้ยมันก็จะโค้งจะมายืนดูฝั่งนี้
เออ
นี่มันก็จะโค้ง ก็จะโค้งออกไปนี่ก็จะนี่
อันนี้โค้งหน่อยนึงใช่ไหม
ใช่เนี่ยโค้ง
อันนี้โค้งหน่อยนึง
โค้งไปนี่
โค้งงอเขาหน่อยนึงแล้วก็ไปนู่น
เออออกไปโน่นเห็นไหมนะก็จะโค้งไปนี่เห็นไหม
อันนี้คือบ่อที่สองความลึก ไม่ใช่อันนี้ห้านี่คือบ่อบ่อข้างบนไม่ใช่
บ่อนี้
พ่อฉันบอกอันนี้สี่จุดห้าใช่ไหม อันนี้ห้า หัวหน้าดูผิดเหรอ
นี่เนี่ยบ่อนี้ข้างบนเนี่ยบ่อนี้เนี่ยข้างบนเนี่ย ตัว
อันนี้สี่จุดห้าฉันบอกว่าสี่จุดห้าไว้นี่ห้าไว้นู่น
อ่าทั้งนั้นเขาแกเขาก็บอกแกผิดตอนตอนเนี้ยอันเนี้ยมันอยู่ข้างบนโน่นนี่มันอยู่อันนี้มันอยู่ข้างล่างเนี่ย บ่อนี้มันอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
งั้นก็ตามนั้นแหละ
เออ
ก็คือก็ตามนั้นก็เพราะว่าเพราะว่าปักไปแล้วเพราะว่ารถมาแล้วเนาะ
เออถ้างั้นเนี่ย
ก็คือเอองั้นก็ตามนี้
เนี่ยมันก็จะ เว้าไปนี่
ไม่งั้นก็คือตัวนี้เลย
ใช่นี่แหละมันก็เว้าไปนี่แล้วออกไปนั่น เนี่ยไม่เนี่ย เนี่ยเนี่ยแหลม
ใช่จริงๆตรงเอออ่ะโอเค
เว้าไปนี่ไปนี่มาอันนี้เนี่ย
บอก ไปตามตามตามพื้นที่สภาพ
เนี่ย มันก็จะเว้ามันจะโค้งมันเนี่ย
มันยังไม่เป็นรูปร่าง
เนี่ยก็จะโค้งตรงเนี้ยโค้งตรงเนี้ย
ตั้งแต่ไปอบรมมาก็คือ
เนี่ย
นี่แหละคือรอคอยแล้ว
เนี่ยโค้งมานี่
วันนี้รถไปขุดอยู่ตรงหลังใหญ่อยู่เลยทุกคน
โค้งมันก็จะหักเข้าตรงนี้
ปึ๊บ หักเข้างอ
ตรงนี้ เออนิดนึงเนี่ย
อันนี้นี่คือตัวนี้
ใช่ตรงนั้น
อันนี้มันไม่เห็นโค้งสวยเลยพ่อ
เอาก็นี่ไงมันก็จะ
โค้งแต่ตรงนี้ใช่ไหม
มานี่โค้งไปนี่ออกไปนี่ไงเดี๋ยวเขาก็ตีตาอามล็อกไงเดี๋ยวเขาโค้งไปนี่ นี่ตรงนี้จุดลึกจุดจุดหัก
จุดหักคืออันนี้
จุดหัก อืม
ไม่ใช่อันนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ก็จะออกมานี่
เออ
นี่ออกมานี่
พอเขาทำอันนี้ยื่นมาตรงนี้เพราะว่าจะได้วางท่อไปตรงนี้
ใช่ นี่อันนี้เอานี่ก็หักมานี่นี่มานี่มานี่มาตูดนี่ มานี่
อันนี้คือเบิร์มใช่ไหมตรงเนี้ย
อืม
เบิร์มเบิร์มตรงนี้แหละเนาะเพราะว่าถ้าขุดตรงนี้ก็คือเว้นไว้เม็ดหนึ่งเบิร์มไปทางโน้นเดี๋ยวไปซื้อท่อต่ออีกอันหนึ่ง
อืม นี่อันนี้ก็จะหักกับโค้งมานี่
วันนี้เช้าวันเสาร์ทุกคน ต้องมาทำให้เสร็จนะ เพราะว่า ไม่พรุ่งนี้ก็วันมะรืน
โค้งมา โค้งมานี่
อาทิตย์ก็จันทร์
มันก็จะโค้งเป็นวงกลมเป็นโค้งโค้งโค้ง
แต่ตรงนั้นตรงนั้นมัน
มันก็โค้งแต่ว่าเสามันต่ำไม่เฉยมันก็เลยดู
เสามันต่ำมันสูงมันก็เลยดูไม่ไม่
มือแต่ว่าถ้าดูภายนอกมันก็มองมันก็โค้งอยู่ก็โค้งตามไปโค้งตีโค้งไป
อืม เช้าวันเสาร์ กับงานเร่งด่วนทุกคนงานเร่งด่วน
แต่ว่า ก็โค้งมาอยู่โค้ง ตามดู
ใกล้แล้ว
ดูตามเชือกมัน โค้ง
อันนี้คือบ่อ
โค้งมานี่แล้วตรงนี้มันจะเป็นเส้นตรง
บ่อบ่อที่สองแต่ว่าเป็นเป็นลูกแรกของแปลงเนาะ
มันก็จะเป็นบอร์ดมันก็จะเป็นเส้นตรงไปนี่
อันนี้ตรงเลยใช่ไหม
อ่าจะเป็นเส้นตรง
ตรงแล้วนะ เออ
ตรงไปนี่
โค้งหน่อยนึงอ่ะ
อืมเดี๋ยวเขาก็
เดี๋ยวเราไปดูบ่ออีกบ่อหนึ่งข้างบน
เดี๋ยวเขาก็ต้องทำเขาไม่ทำโค้งเขาต้องทำตรง
สวัสดีสำหรับการรับชมนะครับ